สวัสดีครับพบกับผมรายการ TenZa TV นะ วันนี้ก็มา เล่นเกม Stick Part เอ้ย Stick the Part เออเซอร์สเตอร์สเตอร์ไม่รู้นะครับ เกมต่อยโลกนะ อะไรวะ โอเค อ่ะ ต้องให้ได้มากตัวสีแดงข้างด้านขวานะครับ โอ้ไปเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเก้าสิบเก้าอีกแล้ว อืมอันเนี้ยไปได้เยอะมากไม่ผ่านนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียวนะครับเกมนี้ อู้อีกแล้ว อืม ผ่านแล้ว โอ้ ก็ ครับ อ่าคราวนี้มันจะยาก อ้าวนิดเดียว อีกรอบไปอ่ะ โอ้มีการให้ดูภาพด้วยไปดูกัน ใช่แบบผมอ่านไม่ออกนะ มาดูกันนะ อะไรอะ อะไรของเขาอะ มาแข่งอีกรอบ คราวนี้เอาจริงแล้ว ไม่แตกนะ ทำไมเอาจริงไม่ได้เลยอ่ะ วันหลังอยากให้ทำอะไรผม ก็ทำได้นะ แค่คอมเมนต์ด้านล่างผมก็ไม่ได้แล้วถ้าเป็นสิ่งที่ผมพอจะทำได้นะ อืม ได้แค่ครึ่งหนึ่ง มันก็แค่นี้ก็พอละ อย่าลืมนะครับโหลดได้นะผมให้ดูก่อนนี่ สำหรับคลิปนี้TenZa TV ขอลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย